ฉันชื่อเด็กหญิงนันเชอ จะมาพูดเรียงความเรื่องปิดเทอมของฉัน ปิดเทอมของฉันปีนี้ ฉันได้เล่นลิเก
เดี๋ยวน้องเฌอพูดแบบนี้มันธรรมดาไปลูก เอาอะไรที่พิเศษพิเศษนิดนึง
พิเศษยังไงคะ ใส่ไข่ดาวเหรอ
ไม่ไม่ใช่นะไม่ถือว่าพูดเฉยๆมันไม่น่าฟังมันต้องหาอะไรดึงดูดความสนใจนิดนึงอย่างเช่นการร้องการเต้นอะไรเงี้ยหรือถ้าจะไปทะเลก็ฮุลาฮุลาคิดว่าสอนน้องก็แล้วกัน
ฮุลาฮุลา อันลาลาลาไปทะเลฮุเลฮุเล เยเยทุกลา
หรือถ้าไปงานกลางคืนก็ผีเสื้อราตรี
จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนพี่เสื้อราตรี
หรือถ้าจะขายแตงโม
แตงโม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 รสกระโสรสหวานรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาใหม่แตงโมจินตลามาใหม่ผ่าดูข้างในเนื้อแดงใจวายวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพ
หรือถ้า โอ้
ง
ย ตอนแรกก็ไม่เต็มใจร้องร้องได้เนี่ยใส่เอาใส่เอา
เอาลองไปมันก็ขึ้นฮอดห้างหมอลำหน้าบ้านนะ
โอ้ยอีหลี
แต่เขียนเรียงความของเชออะเป็นเรื่องลิเกอะค่ะ เชอร้องลิเกไม่เป็นค่ะ
พี่เอิร์ธแค่ว่าเราแค่พูดให้มันคล่อง
อืม
แล้วก็ให้มั่นใจ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ
ถ้าพี่เอิร์ธอยากให้เชอมั่นใจ เชอขอหนึ่งอย่างได้ไหมคะ
ก็กำลังใจด้วยสิ
ขอกินช็อกโกแลตได้ไหมคะ
อืม
โอเคได้แต่ว่าแค่ชิ้นเดียวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
จับมัม
ของรักของข้า
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน